ข้าพระเจ้าจะประกอบพิธีการเบิกเนตรเศียรครูนาออกคุยเสร็จสิ้น ขอความสุขความเจริญจงมาบังเกิดมีนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
ข้าพเจ้าศิษย์ผู้ศรัทธา ได้ประกอบพิธีเบิกเนตรอันศักดิ์สิทธิ์อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ตามตำราโบราณที่ได้สืบทอดมา โดยการเบิกเนตรเราจะใช้เทียนขี้ผึ้งลนที่ใบหน้าของเศียรครู พร้อมกับสวดพระคาถา เป็นการอัญเชิญครูให้มาสถิตณเศียรนี้ หลังจากนั้นดับเทียนเฉลิมเนตร โดยการเป่าควันเทียนใส่เข้าไปในเศียรครูแล้วสวดพระคาถา เสร็จแล้วใช้แป้งกระแจะจัน จุน เจิม เฉลิมใบหน้าของเศียรครูและด้านในของเศียรครู ให้พร้อมเป็นที่สถิตของครูอย่างแท้จริงค่ะ นอกจากนี้ยังมีการจัดเตรียมใบมะตูมเพื่อรับครูและเสริมสิริมงคล พิธีนี้จากความตั้งใจบริสุทธิ์และด้วยแรงศรัทธาในแรงครู เพื่อให้เศียรครูเปี่ยมด้วยพลัง เป็นที่พึ่งทางใจ และแรงนำทางชีวิตให้แก่ผู้ศรัทธาทุกท่านค่ะ